สวัสดีครับผม Non Channel นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมานำเสนอวิธีการถอดฝาปั๊มนะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกให้ผมช่วยสอนนะครับ วิธีการถอดฝาปั๊มนะครับ นี่นะครับ ฝาปั๊มนะครับผม ก็ฝาปั๊มถอดเพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่าอีกนะครับ ถอดเพื่ออะไรนะครับ ก็ถอดเพื่อสำหรับบางคนนะครับ ที่จะเปลี่ยนสปริงปั้มนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนฝาปั๊มจากฝาธรรมดานะครับ ของผมเป็นฝาธรรมดาอยู่นะครับผม ก็ถอดสำหรับใส่ฝาปั้มเทอร์โบนะครับ จะเป็นฝาเตี้ยฝาสูง เดี๋ยวจะมาแนะนำในคลิปนี้เลยนะครับ ว่าถ้าใส่ฝาปั๊มแล้วต้องทำอะไรเพิ่มอีกบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ที่จะมานำเสนอนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก่อนนะครับผมครับ อุปกรณ์นะครับก็หนึ่งนะครับ ประแจแหวนข้างเบอร์สิบนะครับ ใช้สำหรับถอดน็อตแกนขาคันเร่งนะครับ ต่อไปเป็นประแจแหวนข้างเบอร์สิบสองนะครับ ใช้สำหรับถอดสายคันเร่งนะครับ แล้วก็ประแจแหวนข้างเบอร์สิบสามก็ตัวนี้ใช้เวลาตอนใส่นะครับ จะไปขันตัวที่เขาเรียกว่าขันท้ายปั๊มนะครับ ก็มันจะเป็นแกนที่ไปดันกาวานานะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณลดปริมาณของการจ่ายน้ำมันนะครับ เพราะว่าตอนใส่ครับมันจะไปติดแกนนะครับ แกนมันจะไปดันอยู่นะครับ แล้วก็ฝาเราจะใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดมันดันอยู่นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นไขควงบล็อกนะครับ ผมเตรียมเผื่อๆไว้นะครับ แล้วก็ด้ามขันนะครับ เป็นบล็อกเล็กนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ เอาเผื่อๆไว้นะครับ เผื่อขันแกนคันเร่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบล็อกเบอร์เจ็ดนะครับ เพื่อขันสายรัดนะครับ สายรัดท่ออินเตอร์หรือว่าเป็นท่อกรองนะครับ แล้วก็ด้ามต่อนะครับ เผื่อไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไขควงแบนนะครับ เอาไว้สำหรับขันท้ายปั๊มนะครับ ขันแกนดันขากาวนานะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เป็นไขควงตอกนะครับ หัวแบนนะครับ ใช้สำหรับ ถอดน็อต ฝาปั๊มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหกเหลี่ยมนะครับผม สำหรับ ถอดน็อต ฝาปั๊มนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ขนาดเท่ากันนะครับแต่ว่าผมเตรียมไว้เผื่อไว้นะครับ สั้นยาวนะครับเผื่อ มันติดหรือว่าติดขัดยังไงนะครับผม ก็ปากกานะครับ ใช้สำหรับ mark แกนคันเร่งกับขาคันเร่งนะครับ เพื่อเวลาใส่เราจะได้ใส่ ตรงจุดนะครับตรงจุดเดิมนะครับ อ๋อแล้วก็ลืมไปอีกอย่างนึงครับผม นี่ครับ hammer อ๋อไม่ใช่นะครับ ค้อนนะครับค้อน ใช้สำหรับ ตอกหัวไขควงตอกนะครับ ครับอุปกรณ์ก็ยังเท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันนะครับ ครับขั้นแรกนะครับของผมจะ ถอด ท่อข้ามก่อนนะครับจะเป็นสายรัดนะครับ เบอร์เจ็ดผมจะใช้เป็น บล็อกเล็กนะครับเบอร์เจ็ด ถ้าเราไม่ถอด ท่อข้ามนะครับ มันจะถอดยากนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า มันกีดอะครับผมคนใต้ครับ อ๋อกีกะครับกีกะ ถ้าไม่ถอดนะครับมันจะกีกะนะครับผม ถ้าใช้บล็อกเบอร์เจ็ดนะครับมัน จะพอดีกันนะครับหัวมันจะพอดีนะครับ มันสามารถขันได้แน่นด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ไขควงแบนนะครับบางที มันไม่ค่อยมีแรงขันนะครับผม นี่นะครับก็ถอดท่อข้ามออกแล้วนะครับผม นะครับฝาปั๊มนะครับ มันจะมีน็อต ตัวนี้นะครับ เป็นปากแฉกนะครับแล้วก็เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ นี่เราต้องถอดขาคันเร่งออกก่อนนะครับผม อันนี้ของผม จะเป็นแฉกตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็หกเหลี่ยม ครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ถอดครั้งแรกนะครับ ก็ให้ ทำการ mark ไว้นะครับ นี่นะครับมันจะเป็น mark อยู่นะครับที่แกนนะครับ แล้วก็เรา ขีดไว้นะครับ ที่ขาคันเร่งนะครับผม ฉีดได้ตรงนะครับ เวลาใส่มันจะง่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาถอดสายคันเร่งกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบสองนะครับผม นะครับ ของผม คลายๆไว้แล้วนะครับผม นี่ผมใช้ขาตั้งกล้องครับ มันก็ลำบากนิดนึงไม่เป็นไรครับ เพื่อเป็นไรครับ แล้วก็เราดึงกลับหลังนะครับ ต่อไปครับ ขันให้สุดไปเลยนะครับ เบอร์สิบนะครับ นี่ครับ เราก็หาอะไรมาใส่ไว้ให้ดีนะครับ พวกน็อต พวกสปริง นะครับ มันจะมีสปริงอยู่นะครับ ก็เป็นน็อตล็อกเบอร์สิบนะครับผม ครับผมลืมแนะนำไปอีกตัวนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ สำหรับทดน็อต น้ำมันไหลกลับนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ท่อน้ำมันไหลกลับนะครับผม แล้วก็จะมีแหวนทองแดงนะครับสองตัวนะครับ บนล่างนะครับ นี่ครับ ข้างในมันก็จะเป็นไส้กรองนะครับผม แล้วอีกตัวอยู่ด้านล่างครับ แล้วก็เหวี่ยงไว้นะครับ ถ้าคนไหนเกะกะก็สามารถถอดออกได้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นกิ๊บล็อกอยู่นะครับผม กับขั้นตอนต่อไปก็ ถอดน็อตยึดฝาปั๊มนะครับหนึ่งสองนะครับ สามนะครับ แล้วก็สี่นะครับผม สี่ตัวนะครับ แต่ผมขอตัดไปตอนที่ ถอดเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า ผมใช้ กล้องตั้งไว้นะครับ มัน ถอดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสปริงปั๊มนะครับผม แล้วก็แกนคันเร่งนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะแย่ โผล่มาตรงรูนี้นะครับตอนที่เราถอดครั้งแรกนะครับ ที่เป็นน็อตเบอร์สิบ ที่มาร์คไว้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ที่เขาบอกว่า คลายคลายปั๊มคลายปั๊มนะครับจริงๆมันไม่ใช่คลายนะครับมันต้องขันเข้านะครับแกนตัวนี้นะครับ นี่นะครับด้านใน มันจะไปดัน ขากาวนาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาตอนใส่นะครับ ให้เรา คลายนะครับคลาย ตัวนี้นะครับแล้วก็นับรอบไว้นะครับว่าเราคลายไปกี่รอบนะครับผม คลายจนมันเสมอกับ คลายจนฝา คลายจนแกนมันเสมอฝาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคลายให้มันเสมอตรงนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครไม่อยากคลายนะครับก็ใช้ เชือกนะครับ ใช้เชือก ดึงกาวนาไว้นะครับ ดึงตัวนี้นะครับ ไม่ให้มันติดนะครับผม ดึง แล้วก็พอเราครอบฝาได้นะครับแล้วก็ค่อยเอาเชือกออกนะครับ ส่วนใครนะครับที่จะใส่ฝาปั๊มนะครับถ้าเป็น รถที่ไม่มีเทอร์โบมานะครับ มันจะมีแกนตัวนี้อยู่นะครับ นี่ครับ มันจะล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ เราต้องตอกสลักตัวนี้ออกนะครับ ตอก ออกไปนะครับมันจะออกมาด้านนอกนะครับอย่าตอกให้พ้นนะครับ ตอกพอให้มันหลบพ้น ขาก็พอนะครับ บางคนก็ที่เห็นนะครับเขาก็ตอกกันตอนที่ปั๊มอยู่บนรถนะครับ แต่ผม ยังไม่รู้วิธีเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนพอมีวิธีก็คอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับ ที่ผมตอกนะครับผม ถอดปั๊มออกนะครับออกจากเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาตอกนะครับ ครับก็วิธีประกอบก็ ให้ย้อนตามนะครับ ที่เราถอดมานะครับผม เพื่อนๆอยากสอบถามเรื่องอะไรนะครับเกี่ยวกับ ที เอฟ อาร์ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะ ทำ คลิปให้นะครับ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าจะทำอะไรดีนะครับ ก็ที่ถอดฝาปั๊ม คลิปนี้นะครับ ก็ไป ไล่เจอคอมเมนต์มาครับเขาคอมเมนต์มาประมาณ สี่ห้า คนนะครับ ก็อยากให้ แนะนำการถอดฝาปั๊มนะครับ ครับอีกอย่างนึงนะครับก็ขาคันเร่งนะครับถ้าเปลี่ยนสปริงปั๊มแล้วนะครับให้ดีก็เปลี่ยนขาคันเร่งให้มันยาวด้วยนะครับ รู้สึกเขาจะมีขายอยู่นะครับ ขายาวนะครับ มันจะ ขึ้นไวกว่านะครับ กับตัวสั้นนะครับ เพราะว่า มันยาวกว่านะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับ มันก็เหมือนกับพวกขาคันเร่งไฟฟ้านะครับ ของ Common Rail นะครับ เพราะว่า เหมือนขามันยาวนะครับ เวลามันหมุนนะครับ เวลาเราเร่งนะครับ มันจะหมุนดึงสปริงแบบนี้นะครับ นี่นี่สปริงนะครับ แล้วก็ถ้าขายาวนะครับ มัน จะ ไงครับ มันจะสามารถแบบ อันนี้สมมุตินิ้วผมเป็นขายาวนะครับ เวลาเราหมุนนะครับ มันจะ ดึงสปริงได้มากกว่านะครับ กับขาสั้นนะครับผม มันก็ทำให้รถขึ้น ไวกว่าเดิมนะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับผม ถูกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณครับ